Our spike's down.
เฮ้ย <laughs> นึกว่าจะรอด The hell
Placing sentry. Cutting their vision.
CT CT
Our spike's down.
Spike down B. Player standing.
Oh my god Oh my god ปกติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะยังไม่ค่อยโดน อุ้ยโหดมาก เย้ย Deadlock A เฮ้ย <laughs> นึกว่าจะรอด พี่ยิงไม่ได้แน่ๆว้า
Still in sight.
Spike down B.
นี่เขาโหดจัง
One enemy remaining.
อยู่ไซส์ครับ มันอยู่บี
Last player standing.
Clutch.
อยู่บีแบบใด
Cover going out. Turret out. <sighs> My ult's ready.
ผม อ่ะ ไม่ได้ฮิวเหรอ
Spike down mid.
มิด
Last player.
ไม่ค่อย อยากจะชวนมาเล่นเกมนี้เท่าไหร่มัน
Get out of my way!
ตาย ผมตาย เออ โอ๊ย
Still in sight.
กูตายยอมแพ้ยอมปืนยอมปืน เดี๋ยว ไปเปิดโปรแกรมผิด เดี๋ยว ไปเปิด TikTok Studio
えええ。
เดี๋ยวโปรแกรม TikTok Studio ขึ้นเดี๋ยวให้เห็น อยากให้เห็นอ่ะ
Our spike carrier's dead.
เดี๋ยว
Spike down A.
เดี๋ยว
Reloading.
Right here.
แต่มันก็ดันมาเพื่อน เอ๊ะ
Alarm bot out. Alarm bot down.
อืม
Bomb grenade out.
Enemy spotted mid. Cover going out. Reloading.
Turret down.
Cutting their vision.
Remove.
อยู่ใกล้จัง ลืมซื้อเกาะ
Come on, let's go! Shadows traveling.
Turret out.
โลก โลกมาก ใช่ไม่ เอตัวอันเนี้ยมี
Turret destroyed.
เรียกว่าอะไร คุณช้อนนิ่งมาก แล้วคุณช้อนโคตรนิ่ง แต่เอาออฟมาจากไหนเนี่ย <laughs> แล้วออฟใครมาเนี่ย
Shadows traveling.
มันควรจะโหดเหรอครับ
Stealing sight.
<chuckles>
ไอเชี่ยมันแค่เดินออกมา มันก็ยิงหัวผมอะไรวะ ไม่อยากพูดคำหยาบแต่แบบไอ <laughs> เขาส่งของกันดีมากเขากดมา4
Last player standing.
คนอะ
Spike down mid.
แบบ เขาเรียกว่าอะไรกระสุนมันยังอยู่ที่อกผมที่เป้าผมอยู่เลยแล้ว พอเจอหน้าผมปุ๊บแป้งเด้งขึ้นหัวงงมาก
Cutting their vision.
ทำไมสมมติตอนนั้น มองให้ดันนี่
There.
แล้วผมพุชชิ่ง09แล้วทุกคน ถ้าเทดดี้ทำตัวแบบว่า toxic อุ้ยออกมาก่อน ผมพูดแล้วออกมาก่อน เขาโหดเกินอะเทดดี้ไม่สู้อะยิงไม่ไหวอะ คุณผมไปไหนวะ
Cover going.
My territory, my rules! I have them now!
Down A. Flawless.
เออเขากดอะไรหรือเปล่า โอ้ยติด
I got the spike.
Cutting their vision.
Get out of my way!
Spike down B.
ไม่ทันได้ให้ยิง
Cover going out.
Bomb grenade out.
มาก
อืม
เอาใส่แล้ว
Enemy down.
Last player standing.
กระสุนหมด NT NT ครับ NT ครับ
Attackers win.